Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ผมนายคทาธร คุศรีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรยุทธ์บุญเกิด
สวัสดีครับ ผมนายณัฐสิทธิ์บุญสร้าง มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า หลักสูตรปวสอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับ โครงสร้างอุปกรณ์ภายในชุดฝึกมีดังนี้นะครับ มีสวิตช์สามตัว มี Emergency หนึ่งตัว แล้วก็มีไฟ power นะครับ แล้วก็มีแรมอีก สาม ตัว มี alarm หนึ่งตัว มี เซเว่น segment ที่ขับ Arduino อยู่ด้านหลังของอะคริลิกนะครับ แล้วก็มี switching power supply แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็มี เอ ซี fan ครับ พัดลมไฟสลับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ครับ แล้วก็มี PLC ยี่ห้อ Mitsubishi เอฟ เอ็กซ์ สาม เอส ครับ แล้วก็มีรีเลย์ของ Omron สองตัวครับ แล้วก็มี Photo Sensor ดี ซี Motor Proximity Sensor แล้วก็ Stepping Motor แล้วก็บอร์ดไดขับ Stepping ครับผม
โครงสร้างและก็อุปกรณ์ภายในนะครับ ก็จะมีแผ่นอะคริลิกใส แล้วก็แผ่นอะคริลิกสีทึบครับ แล้วก็มีโครงเหล็กแบบอย่างนี้นะครับ โครงเหล็ก เพื่อใช้เป็นการรองรับของฐานครับ แล้วก็จะมีวงจรวงจรนับครับ ตัวนับ แล้วก็จะมีบอร์ด Arduino ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวแปลงไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ให้เป็น ห้า โวลต์ครับ แล้วก็จะมี terminal นะครับ เพื่อเอาเป็นจุดต่อครับ
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำงานของบันไดเลื่อนนะครับ การทำงานของบันไดเลื่อนที่เราใช้ในการจำลองนะครับ ที่เป็น Input คือ Photo Sensor นะครับ ส่วนที่เป็น Output เป็น ดี ซี Motor และ Segment นะครับ ส่วนสวิตช์ที่ สาม ที่เราใช้เราใช้เป็นการ reset จำนวนของ Segment นะครับ อย่างถ้าสมมุติมีคนผ่านขึ้นไปแบบนี้ เราสามารถ รีเซ็ตค่าของคนได้นะครับ โดยกดสวิตช์ที่ สาม จะทำให้จำนวนกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ในการทดลองเราใช้แบบว่าคนที่ หนึ่ง ขึ้นบันไดใช่ไหมครับ ดี ซี Motor จะทำการหมุน แล้วเมื่อมีคนที่ สอง ผ่าน โปรแกรมที่เราตั้งไว้จะทำการรีเซ็ตเวลาในการหมุนของ ดี ซี Motor เพื่อเริ่มใหม่และทำการหมุนตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนสวิตช์ที่ หนึ่ง และสวิตช์ที่ สอง นะครับ เราใช้เป็นการทำงานโดยการจุดการหมุนของ ดี ซี Motor นะครับ เมื่อการทำงานของ ดี ซี Motor เป็นการหมุนหรือประสบอุบัติเหตุนะครับ เราสามารถกดสวิตช์ที่ หนึ่ง หรือว่าสวิตช์ที่ สอง ทำให้ ดี ซี Motor หยุดหมุนได้ครับ
ครับ โครงงานสร้างชุดฝึกปฏิบัติการ PLC เบื้องต้นก็ขอจบการนำเสนองานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ